สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เกษราจะมาพูดถึงความรู้สึกที่ในฐานะที่ตัวเองเป็นเมียฝรั่ง เมื่อประมาณสองวันที่แล้ว ได้ได้ฟังข่าวจาก YouTube นี่แหละค่ะ ว่ามีผู้หญิงไทยได้หอบเสื้อผ้าหนีไปอยู่วัด เพราะถูกสามีที่เป็นชาวต่างชาติทำร้ายร่างกาย อยู่ด้วยไม่ได้แล้ว เพื่อนๆคะ ในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงเนาะ เป็นเพศที่อ่อนแอ เหตุการณ์นี้มันอาจจะไม่เกิดกับตัวของเราเอง แต่พอเราได้ยินข่าว ผู้หญิงถูกเพศชายที่มีร่างกายแข็งแรงกว่ามาทำร้ายเรา แล้วทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์เลย ใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติว่าเราเป็นผู้หญิงคนนั้น ที่ถูกสามีทำร้าย เขาจะมีความรู้สึกอย่างไร จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรกัน แต่นั่นมันเป็นอีกส่วนส่วนหนึ่งเรื่องปัญหา การทำร้ายกันไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหา เพื่อนๆว่าจริงไหม ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าคุณมาทำร้ายเราแล้ว คุณจะแก้ปัญหาได้ มันเป็นการสร้างปัญหาให้มากขึ้น ทำไมเราไม่พูดกันดีๆ ทำไมต้องมาตบมาตีกัน เพื่อนๆทั้งผู้หญิงผู้ชาย ยังจำได้ไหมคะ ว่าตอนที่เราเจอกันใหม่ๆ เรามีความรู้สึกดีๆยังไงให้กัน โดยเฉพาะผู้หญิงค่ะ การที่เราจะตัดสินใจมาอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง หรือมาแต่งงานกับคนคนหนึ่ง นั่นหมายความว่าเราต้องมีความแน่ใจว่าผู้ชายคนนี้แหละ ที่เราจะอยู่ด้วยไปตลอดชีวิต ฝากผีฝากไข้ เราเราพวกเมียฝรั่ง ก่อนที่จะตัดสินใจจะแต่งงานกับคนต่างชาติก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ ส่วนคำถามที่ถามว่าทำไมผู้หญิงไทยต้องแต่งงานกับฝรั่ง คำตอบก็จะต่างกันไปค่ะ แต่ในส่วนที่เห็นกันใหญ่ๆ ก็คิดว่าพวกเราที่แต่งงานกับฝรั่ง เพราะเงินค่ะ เรื่องนี้คงจะเถียงไม่ได้ค่ะ เพราะว่าใครๆก็เห็นว่าฝรั่งมีเงินเยอะ ถ้าแต่งงานด้วยแล้วจะสุขสบาย ไม่ต้องทำอะไรก็มีเงินใช้เยอะแยะ เรื่องนี้เกษราขอเถียงค่ะ เพราะว่าตัวเกษราเองคงจะไม่มีวาสนาดีเหมือนกับผู้หญิงไทยหลายๆคนที่แต่งงานกับฝรั่งแล้ว ไม่ต้องทำมาหากินอะไร ตัวเกษราเองทำค่ะ ทำงานหนักอยู่ที่อเมริกา แต่สิ่งที่เกษราได้กลับมาคือความภาคภูมิใจ เราจะไม่ได้อยู่ในอำนาจเงินของใคร เราสามารถมีปากมีเสียงที่จะพูดได้อย่างเต็มที่ และอีกอย่างมันเป็นความภาคภูมิใจค่ะ ที่ได้ช่วยกันทำมาหากิน ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรือว่าจะอยู่ในเมืองไทย ตามเรื่องนี้นะคะเพื่อนๆ เราอยากรู้ว่าทำไมฝรั่งที่อยู่ในเมืองไทยจึงกล้าที่จะทำร้ายเมียคนไทย ฝรั่งที่เป็นสามีเขาบอกว่าภรรยาของเขาไม่เคยดูแลเขาทิ้งเขาไปตอนที่เขาไม่สบาย และเขาก็ได้เอามรดกยกให้ภรรยาไปเงินประมาณ สามแสนบาท เพื่อนๆลองมาคิดดูนะคะ สาเหตุที่ว่ามาเนี้ยมันเป็นสาเหตุพอที่จะมาทำร้ายกันไหม อีกอย่างเพื่อนๆที่เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะคะ เรามีสามีถ้าสามีเราป่วย เราจะดูแลไหม ในกรณีอย่างนี้เพื่อนๆคิดว่าผู้หญิงคนนี้เขาแต่งงานกับฝรั่งคนนี้เพื่อความรักหรือเพื่อเงิน สมมุติว่าอย่างเกษราแต่งงานแล้วมาอยู่ที่อเมริกากับสามีฝรั่งคนนี้ เขาเกิดทำร้ายเกษราอย่างรุนแรง เกษราควรจะทำอย่างไร สิ่งแรกที่ควรจะทำคือต้องรีบแยกตัวออกห่าง ไม่อยู่ด้วย จะไปอยู่กับเพื่อน กับคนรู้จัก หรือถ้าไม่มีคนรู้จัก รัฐบาลเขาจะมีที่ให้อยู่ค่ะ ในกรณีที่เราได้รับบาดเจ็บจากการทำร้าย เราต้องถ่ายรูป แล้วก็แจ้งตำรวจทันทีค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าถูกสามี ถูกคนรัก ทำร้ายข่มเหง อย่าปล่อยให้เขาทำซ้ำแล้วซ้ำอีกค่ะ เราต้องรีบหนีออกไปหาความช่วยเหลือ เพราะคนที่เคยทำร้ายคนอื่นแล้วได้ใจค่ะ เขาจะต้องทำซ้ำแล้วซ้ำอีก และจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ขึ้นชื่อว่ามนุษย์หรือคน ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ มีอารมณ์ค่ะ การอยู่ด้วยกัน มันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันมั่ง เหมือนลิ้นกับฟัน แต่ถ้าถึงขนาดลงไม้ลงมือ ไม่ควรที่จะอยู่นิ่งค่ะ ต้องรีบไปหาความช่วยเหลือ